วันนี้ลูกค้ามาอัปเกรดเบรกนะครับ เป็นชุดที่ลูกค้าจัดเต็มเลย เราจะไม่ใส่ตัว pressure แรงดันของเบรกนะครับ ซึ่งเรามีเทคนิคการติดตั้ง ซึ่งที่นี่ประกันว่าคุณภาพเบรกหลังจากติดตั้งไปแล้วเนี่ยจะสมบูรณ์แบบมากๆนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมเฮียป้อจันทบุรี Thaiyangyont อีกเช่นเคยครับเอเวอเรสต์นะครับคันนี้ลูกค้าได้ตกแต่งช่วงล่างแม็กยางเราไปเมื่อช่วงประมาณ 2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับ วันนี้ลูกค้ามาอัปเกรดเบรกนะครับ เป็นชุดที่ลูกค้าจัดเต็มเลย สีเขียวมะนาวนะครับ จานนำเข้านะครับ จานแบรนด์ OS นะครับไซส์อยู่ที่ 405 มิลเท่ากัน สายอ่อนเบรกเนี่ยเราก็ใช้สายอ่อนเบรกของเฮลนะครับ ซึ่งเป็นสายถักเหล็ก ซึ่งนำเข้าจากประเทศอังกฤษนะครับ แล้วชุดผ้าเบรก Nexzter เป็นตัวท็อปสุดนะครับ ซึ่งทนความร้อนได้สูงมากๆ ครบถ้วนในอุปกรณ์ที่เราจัดใส่ให้ในคันนี้ แล้วก็จุดเด่นของการติดตั้งระบบเบรกของ Thaiyangyont คือ เราจะไม่ใส่ตัว pressure แรงดันของเบรกนะครับ ซึ่งเรามีเทคนิคการติดตั้ง ถามว่ามันแตกต่างกันอย่างไร การใส่ตัววาล์วปรับแรงดันเนี่ยนะครับลูกค้าต้องไปเสียเงินเพิ่มอีกตัวหนึ่งเป็นหมื่น หลังจากติดตั้งไปแล้วเนี่ยลูกค้าหลายคนก็จะมาให้ผมแก้หลายคันละเบรกจะมีอาการเบรกตื้อนะครับเบรก feeling เบรกจะไม่เหมือนเบรกที่เป็นเดิมๆจากโรงงาน ซึ่งที่นี่ประกันว่าคุณภาพเบรกหลังจากติดตั้งไปแล้วเนี่ยจะสมบูรณ์แบบมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นความสูงของเบรกของแป้นเบรกความหนึบการจับของเบรกเนี่ยมันจะดีกว่าการไปใส่ตัวปรับแรงดันเบรกเป็นอีกคันหนึ่งที่อยากจะรีวิวให้ FC Thaiyangyont ได้รับชมกัน ท่านใดถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณและลาไปก่อนสวัสดีครับ